เผื่อเพื่อนๆแบบ เอ่อ งงว่าเราตั้งมาแล้วเมื่อกี้มันหายไปไหน กด gp5 ไป เขาก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบวก ด้านบนขวานะครับ อีก ทีหนึ่ง เลือกเป็น C เลือกเป็นนี่แหละ ถูกแล้ว Valeton กดเปลี่ยนชื่อนะครับ ตั้งชื่อ C จุด C D L อ่า C D L นะครับ แล้วก็ ผมจะตั้งเป็นหก เก้า ขีดศูนย์จะได้ไม่สับสนกับอันที่แล้วนะ แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็นฟุตสวิตนะครับ ตัวแรกเลย พัดเนี่ยจะยาวสุดนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตธรรมดาจะสั้นนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็น Control Change นะครับ ต่อไปเป็น ตัวนี้นะครับ ด้านล่างนะ เปลี่ยนค่าของตัวเลขนะครับ เป็น เจ็ดสิบทับหกเก้า เช่นเดียวกัน แล้วด้านหลังเนี่ย ให้เป็น หนึ่งสองเจ็ด โอเค แล้วก็ตรงสีแดงนะครับ กดเปลี่ยนให้เป็น Valeton นะครับ แล้วด้านหลังของ Valeton ให้เปลี่ยนเป็น Control Change ตรงนี้ด้านล่างเปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลข เจ็ดสิบทับหกเก้า นะครับ เจ็ดสิบทับหกเก้า แล้วก็ตัวเลขด้านหลังก็เหมือนกันครับ เหมือนอย่างด้านบนเลย ตั้งเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โอเค แล้วกดโอเคนะครับ เราจะมาดูกันว่าที่เราตั้งค่าเนี่ยถูกไหมนะครับ ครับ กดด้านซ้ายล่างสุด อ่า ผมจะเรียกว่าไลท์นะครับ ลองกดดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงนะ แล้วค่าตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เวลาเรากด จากสีเขียวเป็นสีแดง แบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราไม่รู้ว่ามันเป็นค่าอะไร เราก็ดูตรงสีเหลืองนี้ได้เลยนะครับเพื่อน มันจะมีค่าบอกนะครับ เจ็ดสิบทับ หกเก้า นะครับ แล้วก็หนึ่งสองเจ็ดนะ เนี่ย เราก็ตั้งตามเขาได้เลยนะครับเนี่ย แล้วอย่างฟุตสวิตช์ตรงนี้ก็จะมีบอกเช่นเดียวกันนะครับฟุตสวิตช์ อันนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมอ่าเราดู เนี่ยฮะ เราก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ เป็นหนึ่งทับศูนย์นะครับหนึ่งขีดศูนย์ ประมาณนี้ เราก็ไปตั้งค่ากันนะครับ ฟุตสวิตตัวช็อกโกแลตธรรมดา กด Preset เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดบวก ผมจะตั้ง C จุด เป็น clean ก็แล้วกัน ซี แอล นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะตั้งเป็นศูนย์เลยแล้วกัน จะได้ง่ายๆ อันนี้ก็ตั้งเป็นฟุตสวิตธรรมดา แล้วก็ ตรงนี้ program change นะครับ เปลี่ยนเป็น program change นะ ไม่เหมือนตัวฟุตสวิตแรกนะครับ เราก็ตั้งตรงนี้ เอาด้านบนสุดเลยนะครับหนึ่งขีดศูนย์นะหมดมากเลย กดปุ๊บ อ่าเป็นหนึ่งทับศูนย์แล้วนะครับ แล้วก็กดย้อนทีหนึ่งนะครับ แล้วตรงสีแดงเป็น Valeton เหมือนเช่นเคยนะ แล้วก็ด้านหลังของ Valeton เนี่ยจะ ตั้งเป็น program change นะครับ แล้วก็ เลือกเป็นตัวเลขหนึ่งศูนย์นะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วกดโอเค เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันกดได้ไหมนะครับ ตัว ตัวนี้นะครับ เรากดไลค์ครับ ลองกดดู ขึ้นไหมนี่ขึ้นนะครับเลขศูนย์นะครับ แล้วก็ ผมจะกดตรงนี้เป็นสีแดงเนาะอ่าแล้วก็กด ฟุตสวิตตัวที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว อันนี้เราก็สามารถดูแอปพลิเคชันของเขาไปด้วยไปได้ด้วยนะ ของ Valeton โอเค พักเบรกครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อ แอปเขาใหม่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ถ้าเราจะเชื่อมต่อแอปเขานะครับ เราอย่าลืมเปิดฟุตซูทนะครับ เพื่อให้เขาเชื่อมต่อกับฟุตสวิตก่อนนะ เปิดไว้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปหนึ่งที ช็อกโกแลตทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับ แล้วก็กดช็อกโกแลต ตัวต่อไป กดแค่นี้เลย แล้วก็ Home กด Home ไปนะครับ แล้วไปเปิด MIDI Shift นะครับ ยังยังไม่ยังไม่เปิดนะ อย่าเพิ่งนะครับ เราเสียบ otg กับ Valeton ก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะเด้งแอปขึ้นมาให้นะครับ เสียบสาย otg ที่เราต่อไว้กับ Valeton นะ เสียบเข้าไปครับ อันนี้คือเราตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมหนึ่งปุ่มฟุตอ่าสองปุ่มฟุตสวิตช์ กับหนึ่งกับสองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา จะดูที่ว่ามันจะใช้งานได้อยู่หรือไม่นะครับ กดตกลงนะครับ อ่ากดโอเค กดโอเค ตรงนี้ช้าหน่อยปล่อยมันนะครับ ให้มันไปเชื่อมต่อกัน อ่าทั้งหมดเชื่อมต่อกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกดดูนะครับ เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราดูนะครับ ฟุตสวิตช์ เยดไป กด apply นะครับ แล้วก็ตัวนี้กด yes กด apply สามตัวกด apply หมดนะครับ แล้วกดไลค์ใหม่ กดโอเค กดแอปขึ้นมานะครับ กดโอเค กดโอเค ผมจะลองกดดูนะว่าได้ไหม เป็นเพราะอะไร อ่าไป มัน เฮ้ย อันนี้มันหลุดนะครับ เดี๋ยว จะเชื่อมต่อใหม่ นี่ผมเห็นสาเหตุแล้วนะครับ เอ่อเราเปลี่ยนตรงนี้ กดตรง Patches ด้านล่างนะครับ เสียงหลงเลย <laughs> เปลี่ยนตรงนี้นะครับ default นะครับ เปลี่ยนให้เป็น gp ห้า Valeton gp ห้า นะ แล้วก็ ตรงนี้เขาก็จะมาแล้วนะครับ กดไลค์ใหม่ เราลองกดตรงนี้ดู โอเค ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เราไปตั้งค่ากันต่อนะครับ กด Patches นะครับ ต่อกับ Foot Switch C นะครับ กดบวกเข้าไป ตั้งชื่อเป็น อ่า ไม่ใช่ ตั้งชื่อตรงนี้ บรรทัดแรกนะ ผมจะใส่ C เข้าไป C จุด อ่า เป็น overdrive นั่น O V แล้วก็เลือก อ่าเป็นปุ่มที่อะไหรศูนย์แล้วก็หนึ่งอ่าเป็นหนึ่งนะครับ กดหนึ่งไป กดย้อนทีนึงนะครับ แล้วก็ตรงสีเขียวตรงนี้เป็นฟุตสวิตช์ธรรมดา แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น program change นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเลขให้เป็น สองขีดหนึ่ง แล้วก็สีแดง Valeton หลังหลัง Valeton เป็น program change แล้วก็กดตรงนี้เปลี่ยนค่าเป็น สองหนึ่งเช่นเดียวกัน แล้วกดโอเค เสร็จแล้วกดบวกนะครับ กดบวกขึ้นมาอีก เป็นฟุตสวิตช์ปุ่ม D นะครับ ตั้งชื่อเป็น C C จุด จุดอะไรนะ High gain เอาเป็น High แล้วกัน อันนี้แตกไม่มากนะ ตั้งเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่า สองนะครับ ค่อนข้างงงนิดนึงนะเวลาตั้งตัวนี้กดย้อนทีนึง ตรงสีเขียวเป็นฟุตสวิตช์ธรรมดา แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น program change ตรงนี้เปลี่ยนเป็น สามทับสอง ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Valeton สีแดงนี่นะเปลี่ยนเป็น Valeton แล้วก็ program change ตรงนี้เปลี่ยนเป็น program change เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าตัวเลขด้านล่าง สามทับสองเช่นเดียวกัน แบบนี้ แล้วก็กดโอเค ต่อไปเป็นฟุตสวิตช์พัดนะครับ กดบวก ตั้งเป็น P นะ ตัวย่อ P แล้วก็ผมจะกดโซโล่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ หรือว่าคีนก็ได้แล้วแต่เพื่อนนะผมจะตั้งเป็น L O S L O แล้วก็ตั้งเป็นสาม สามอ่ากดย้อนทีเดียวนะครับ ระวังถ้าตั้งตรงนี้ไปแล้วเสียดายเลยนะครับ ถ้ากดย้อนกลับไปนะ ตรงนี้เป็นฟุตสวิตช็อกโกแลตพัดนะครับ เป็นตัวยาวกว่าเขาเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็น program change ตรงนี้เปลี่ยนเป็นค่าไปเป็นสี่ทับสามนะครับ <laughs> มีการนับเลขในใจ อ่า แล้วก็สีแดง Valeton หลัง Valeton program change แล้วก็ด้านล่างเป็น สี่ทับสาม เช่นเดียวกัน กดโอเค กดบวกขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งฟุตสวิตช์ปุ่มที่สองของพัดนะ เป็น P จุด อ่า นี้เป็น clean ละ clean ซี แอล ซี แอล อ่า ผมจะให้มีคอรัสด้วย สมมุตินะ ให้มันมีคอรัส ผมก็ใส่ R ไป อ่า clean R แบบนี้นะครับ แล้วก็ สี่ ใส่ สี่ เข้าไป ใส่ สี่ เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับ แล้วก็กดเป็นช็อกโกแลตพัดนะ กดตรงนี้เป็น program change กดตรงนี้เป็น เมื่อกี้ สี่ทับสาม มันต้องเป็น ห้าทับหก นะครับ อ่า ห้า ห้าทับสี่ ขอไป ห้าทับสี่ อ่า เปลี่ยนสีแดงเป็น Valeton Control เป็น program change อ่า ตรงนี้เป็น ห้าทับสี่ แบบนี้นะครับ โอเค กดโอเคได้เลย ต่อไปเป็นตัวนี้ C นะครับ ปุ่ม C กด P แล้วก็จุด จะตั้งให้มันเป็น High Gain แบบหนักๆนะ High แล้วก็ G หนักไปเลยนะ High เว้นวรรค G ไปเลย ใช่ไหม G โอเค แล้วก็ตั้งเป็น ห้า ตรงนี้นะ บรรทัดที่สองตั้งเป็น ห้านะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นช็อกโกแลตพัด เป็นโปรแกรม เดี๋ยว เป็น program change นะครับ เปลี่ยนค่ายเป็น หกทับห้า หกทับห้า แล้วก็ Valeton สีแดง program change ด้านหลัง แล้วก็ หกทับห้า กดโอเค ปุ่มสุดท้ายแล้ว ปุ่ม D นะครับ กดบวกไป กด P จุด เอ่อ เอาเป็น Overdrive แบบมีเสียงคอรัส ผมก็ตั้งเป็น ซี อาร์ แล้วกัน โอเค ซี อาร์ แล้วก็ด้านล่างเนี้ยตั้งเป็น หก แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฟุตสวิตช์ ช็อกโกแลตพัท อันยาวเขานะ แล้วก็ด้านหลังโปรแกรมเช้ง สีเขียวด้านล่างเป็น เจ็ดทับหก สีแดง Valeton หลังสีหลัง Valeton เป็นโปรแกรมเช้ง ด้านล่างเป็น เจ็ดทับหก กดโอเค เราไปดูกันนะครับว่ามันใช้ได้ทุกปุ่มหรือเปล่า กดกดไลค์นะครับ ตรงนี้ L I V ดูกันครับ ได้ไหม ปึ๊บปึ๊บโอเคหนึ่ง มันเปลี่ยนไหม เปลี่ยนอยู่นะ เดี๋ยวจะให้ดู Valeton นะครับ ฟ้าฟ้านะ กดพัด โอเค อ่ะเราลองเปิดแอปดูนะครับ แอปของ Valeton Suite นะครับ นี่คือเฉลยนะครับเป็นแอปตัวนี้ อ่าแล้วก็เปิด Valeton เข้าไปนะครับก่อนอื่นเราเชื่อมต่อบลูทูธกับ Valeton ก่อน กดค้างนะครับเพื่อเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อกับ Valeton กดเข้าไป เชื่อมต่อทั้งหมดสามตัวแล้วนะครับบลูทูธ กด Home ไปได้เลยครับ กด Valeton Suite ขึ้นมาเลยนะ กดเชื่อมต่อ กดตรงนี้นะครับติ๊กไปเลย ใช้ได้แล้วนะครับ กดปิดกดเปิด ตัวนี้ใช้ได้ ทำแบบนี้ก็ มันสะดวกดีนะครับเราสามารถดู แอปพลิเคชันเขาได้ด้วยนะด้านในนะครับว่าเราปิดจะเปิดอะไรได้นะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับในนี้ นะการใช้ MIDI Shift ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับอยากจะถามนะครับก็พิมพ์ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับค่า ซี ซี แล้วก็สาย otg นะครับก็จะทิ้งพิกัดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับให้เพื่อนๆไปเลือกซื้อเลือกใช้กันได้นะครับว่า จะเอาสีอะไรมันมีมันน่าจะมีสีดำกับสีเอ่อออกบอลเงินนะครับ ตัวนี้เป็นสายถักก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นการต่อฟุตสวิทช์สองตัวนะครับ เพื่อเชื่อมต่อแอปพลิเคชันของ Valeton suite ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นรูปนี้นะครับ ให้เป็นสีดำแบบนี้นะ
วันนี้ช่อง Have to Say ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ